การบำบัดแล้วก็ฟื้นฟูผู้ป่วยมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าการรักษานะครับภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเราคิดว่าดนตรีนี่เป็นเครื่องมือที่สามารถจะใช้บำบัดทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมรวมถึงจิตวิญญาณผู้ป่วยด้วยก็จะแบ่งเป็น2แบบใหญ่ๆประเภทแรกก็คือดนตรีเพื่อการผ่อนคลายอีกส่วนหนึ่งคือเป็นดนตรีที่ให้ผู้ป่วยร้องเพลงเล่นเครื่องดนตรีขยับร่างกายเพื่อให้มีความสนุกสนานและยังทำให้ผู้ป่วยให้ความร่วมมือในการรักษาเป็นการสร้างทัศนคติเชิงบวกกระตุ้นให้เกิดกำลังใจในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆแล้วสร้างความมั่นใจที่จะกลับเข้าสู่สังคม
โรคเลือดจางทาลัสซีเมีย คือภาระหนักของประเทศ น้ำใจคุณช่วยได้ทั้งชีวิตของเด็กไร้เดียงสาและสังคมไทย ร่วมบริจาคผ่านมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โทร 053 920 400